ได้ได้เดี๋ยวขอถ่ายภาพคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
หันมาฝั่งนี้นะครับ ตรงไหนนะครับ อย่ามาเพิ่งนะอย่า เฮ้ยมันต้องได้งานแล้วเนี่ย
เดี๋ยวได้หมดเดี๋ยวได้หมดหมด ให้เห็นรถไฟด้วยนะ
เออเออไม่เดี๋ยวเราไปเราก็
ภาพนี้สวย แดดได้กันเลย
ใช่
โอเคตรงนั้นหมอเลยพี่
เริ่มไหมครับ
วิดีโอหน่อยเอาเลยเลยเลยเอาเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอวิดีโอวิดีโอ
ของแท้ดิ
โชคดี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 
ที่จะขนส่งสินค้าโดยเฉพาะเป็นเรื่องของผลไม้นะครับก็คือ ทั้งทุเรียนทั้งมะพร้าวนะครับที่จะเป็น ขนส่งเที่ยวแรกที่จะเดินทางไปที่ฝั่ง จังหวัดผ่านจังหวัดหนองคายไปที่ประเทศลาว นะครับ แล้วอาจจะไปที่ประเทศจีนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่สำคัญของจังหวัดระยองนะครับผมใน ในฐานะที่เป็นสสระยองด้วยนะครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณปัญญากับน้องก้าวก็ได้เชิญมาว่าเป็นปฐมฤกษ์ คือในส่วนของรัฐบาลก็ มีความ มุ่งมั่นนะครับที่จะส่งเสริมในเรื่องของการส่งสินค้าออกไปยัง ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของฤดูกาลผลไม้ที่จะมาถึงในไม่ช้านี้ ต้องเรียนว่า ประเทศที่ เราได้ส่งผลไม้ไปเป็นอันดับ แรกหรืออันดับหนึ่งเลยก็คือประเทศจีนนะครับ เพราะว่าประชาชนคนจีนก็นิยมบริโภคผลไม้ไทยเป็นอย่างมาก เราประเทศไทยส่งผลไม้ไปประเทศจีนเนี่ยมีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางทางอากาศนะครับ ทางเรือทางบก ช่องทางนี้เป็นช่องทางที่สำคัญก็คือช่องทางทางบกนะครับ ซึ่ง รัฐบาล โดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระทรวงเกษตรก็ร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับ ที่จะส่งเสริมให้มีช่องทางสำหรับที่จะส่งสินค้าโดยเฉพาะผลไม้ไปยังประเทศจีนให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งทางบก ที่บริษัทก้าวเจริญเทรนทรานสปอร์ตเนี่ย ได้จริงๆทำเรื่องนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ เป็นสินค้าอื่น แต่วันนี้เนี่ย เป็นช่องทางในช่องทางส่งผลไม้ไปในฤดูกาลผลไม้ที่จะมาถึงในเร็ววันนี้นะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นการเปิด ช่องทางที่จะให้ผู้ประกอบการในส่วนของการค้าผลไม้ต่างๆ ได้เป็นช่องทางพิเศษที่จะเข้าไปถึงไปถึงประชาชนคนจีนได้นะครับ ก็ขอ แสดงความยินดีแล้วก็ขอ ความร่วมมือกับทุกฝ่ายที่จะเกิดวันนี้เป็นวันแรก แล้วก็จะขอให้ เป็นการเพิ่มยอดแล้วก็เพิ่มราคาสินค้าเกษตร หรือโดยเฉพาะผลไม้ในในฤดูกาลนี้นะครับ